อ่ะมา
แมว
รู้งานเก่ง
มึงก็ชอบจังนะไปนอนอยู่บนหลังเป้าเนี่ย
แล้วเป้าที่จะใช้อีกเราต้องทำได้ดิเราต้องเริ่มตั้งแต่ตอนใส่ได้ดิ
จริงๆ เออจริงๆคือจะบอกกำลังจะบอกแล้วว่าจริงๆก็ใส่ลูกก่อนค่อยขึ้นก็ได้นะ
อือ
เข้าใจหรือยังว่าทำไมโปรระดับสูงเนี่ยเขาถึงยิงยิงกันดี
ตินเข้าใจแล้วเดี๋ยวตินจะเข้าใจชัดกว่านี้อีกถ้าถ้าตินทำอันนี้เสร็จแล้วลงไปยิงที่พื้นน่ะ
อ่า นะครับเราเรียกว่า balance disc นะครับก็คือจริงๆแล้วเขาก็จะมีไว้ฝึกแบบ
อืม
balance อะไรพวกนี้ใช่ไหมแบบยืนอะไรพวกนี้
ยืน
ใช่อ่าก็ลองลองขึ้นไปยืนดูนะครับอ่าเห็นไหมเนี่ยมันก็มีเรื่องของการเฮ้ยใช้กล้ามเนื้อในส่วนของ core body ที่จะ
อืม
สร้างความเขาเรียกอะไรความไอความ balance ซึ่งไอการ train แบบนี้การไอ balance training เนี่ยจะไปช่วยกระตุ้นหรือ boost ความศักยภาพของกล้ามเนื้อมัดเล็กที่มันทำงานอยู่รอบๆกล้ามเนื้อชุดหลักบางทีมันไม่ค่อยได้ใช้หรือว่าเรามันอาจจะเรื่องของการ training โดยการยก weight หรือการอะไรพวกนี้มันอาจจะทำให้มีเรื่องของการเสริมสร้างที่มันเข้าไม่ถึงมาใช้ body weight and balance training แบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะสามารถเข้าไป engage และกระตุ้นไอ้ไอ้พวกนี้ได้ดีมากยิ่งขึ้น
อ่า
อ่านะครับผมใน step ต่อไปสำหรับผู้เล่นธนูนะอ่ะใช้ท่อหรือลูกธนูอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับจับไว้
ยังไงครับ จับไว้
อ่ะเหยียดแขนออกมาเหยียดแขนออกมาอ่ะยากขึ้นไหม
อืมเพราะว่า
อ่าแค่นี้ก็ยากขึ้นแล้วใช่ไหมครับอ่ะ
เหมือน balance มันใหม่อะ
อ่าใช่
เอ้ยเชอะ
อ่า step ต่อมาอ่ะทำท่าเข้า anchor นะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับผมที่ยังไม่คุ้นชินกับมันนะครับลองสร้างความคุ้นชินเนี่ยโดยการฝึกแบบแค่แค่แบบในระดับนี้ก่อนอ่าได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่า
เฮ้ยจริงๆมัน about แบบโฟกัสเลยนะ
อืม
คือถ้าโฟกัสหลุดมันไปเลยนะ <laughs> อืม
ใช่ อ่า แล้วรู้สึกไหมกล้ามนงกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้
เมื่อยมาก
มันมีเรื่องของการเกร็งเพื่อรักษา balance อะไรอยู่แล้วแต่ว่ามัน
อ่า
โดยธรรมชาติของร่างกายมันจะพยายามถ่ายเทไปทางกล้ามเนื้อจุดต่างๆอะไรเพื่อรักษา balance เอาไว้เนี่ย
เออลงพื้นแล้วรู้สึกแบบแปลกๆอะ
ใช่ลงพื้นแล้วจะรู้สึกว่าถ้าไม่รู้สึกว่าเขาเรียกอะไรเหวี่ยงเหวี่ยงหวงหวงก็ก็จะรู้สึกว่ามันนิ่งไปเลย
<laughs> เออมันตัน
ผมบอกเลยครับว่าอันเนี้ยคือหนึ่งในเคล็ดลับของโปรหลายๆโปรระดับสูงหลายๆคนเพิ่มความ advance เข้าไปนะครับเอาคันธนูขึ้นมายิง
อืมอ่า
อ่า
อืม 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 เราต้องทำได้ดิ เราต้องเริ่มตั้งแต่ตอนใส่ได้ดิ
จริงๆเออจริงๆคือจะบอกกำลังจะบอกเลยว่าจริงๆก็ใส่รูปก่อนค่อยขึ้นก็ได้นะ
เราเราเทพ
เออ
คิดว่า นะ เราต้องคิดในแง่ดีด้วย ว่าเวลาดึงแล้วมันจะมีอะไรดีขึ้น
ครับแรกๆก็อาจจะดู
อืม
มาหลักมาเหลือดูลำบากดูอะไรพวกนี้แต่ก็ลองพยายามทำดูนะครับผม เข้าใจไหมว่าเข้าใจหรือยังว่าทำไมโปรระดับสูงเนี่ยเขาถึงยิงยิงกันดี
ตินเข้าใจนะเดี๋ยวตินจะเข้าใจชัดกว่านี้อีกถ้าถ้าตินทำอันนี้เสร็จแล้วลงไปยิงที่พื้นนะ
อ่า
ตินว่านะ ถ้าเราได้ใช้เวลา อันนี้ความสุขอยู่ตรงนี้ก่อนสักแป๊บหนึ่ง
อ่ะคราวนี้อ่ะเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่เราไปฝึกเนี่ยอ่ะลองดู ยืนยิงกับพื้นนิ่งๆอ่ะตอนเนี้ยเป็นไง รู้สึกยังไงครับ
มันรู้สึกว่าก้นแน่นขึ้น
ครับ
แล้วก็ เหมือนกับ ถ้าไม่ได้ทำอันนี้มาก่อนมันจะไม่รู้สึกละเอียดขนาดนั้น
ใช่
มันจะรู้สึกเหมือนกับ เป็นเส้นเหมือนเส้นผมบางๆที่เป็นมัดกล้ามเนื้อ
อ่า
แต่ละจุดอะ
อ่ามันคืออย่างที่บอกครับมันจะเป็นเรื่องของการ
ว่ามันกำลังใช้งานอะ
boost ความสามารถของกล้ามเนื้อมัดเล็กที่มันทำงานอยู่รอบๆที่มัน support กล้ามเนื้อชุดใหญ่อะที่เป็นชุดหลักที่เราใช้ในในการยิงธนูเนี่ย อ่ามันก็จะทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานของชุดกล้ามเนื้อองค์รวมมันดีมากยิ่งขึ้น
ใช่แล้วแบบเหมือน
ครับผม
เวลาเร่งคลิกมันแน่นขึ้นอะคือ
ครับแล้วเราสังเกตดูไหมว่าไหล่หัวไหล่ซ้ายสิ่งที่รู้สึกที่ที่อาจอาจตะกี้ตินอาจจะยังไม่ได้ จับความรู้สึกก็คือว่ารู้สึกไหมว่าหัวไหล่ซ้าย
มัน strong
มันใช่ มัน firm ขึ้นมันแน่นขึ้นมัน solid มากขึ้น
ใช่
อ่าอย่างที่บอกครับเนี่ยมันเป็นวิธีการฝึกที่ ก็เรียกได้ว่าเป็นเคล็ดลับของระดับโปรระดับสูงหลายๆคน
นึกถึงแบบ ซุปเปอร์ไซย่า
ใช่มันก็เหมือนกับว่ามันก็แบบคล้ายๆกับว่าเรา ไม่รู้จะใช้คำพูดถูกแล้วเราเราเรา overclock ร่างกายเราอะเราสร้าง standard ใหม่ให้กับร่างกายของเรา
ก็ดีนะถือว่ามันดีมัน
ใช่
เหมือนเส้นเลือดกำลังแตกๆอยู่ในขาตอนเนี้ย
<laughs> ความรู้สึกที่ว่ามันแตกๆยิบยับยิบยับแต่มันเหมือนกับว่าแบบ คือมันทุกทีเลือดมันไหลเวียนเข้าไปในกล้ามเนื้อ ใช้ใน percentage เท่านี้ แต่ตอนนี้มันมีเรื่องของการใช้กล้ามเนื้อใช่ไหมมันก็เลยมันก็ require เขาเรียกอะไรการไหลเวียนของเลือด เพื่อนำพาออกซิเจนเข้าไปมากขึ้น มันก็จะรู้สึกแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บยิบยับยิบยับอะไรพวก
ก็ดีนะ
ต้องเข้าใจอย่างนะครับว่าการฝึกในรูปแบบนี้นะครับ เราต้องรู้ขีดจำกัดของตัวเอง ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราไม่เคยฝึกไปยืน ไม่เคยฝึกยืนมือเปล่า หรือฝึกดึงยางบน balance disc เลยแล้วอยู่ๆจะไปคว้าธนูมาเพื่อยิงเลย บางทีมันอันตรายมันข้ามเป้าไปมันไป
มันอันตราย ก่อความเสียหาย
แบบ ใช่ก่อความเสียหายไปทำให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเขาเดือดร้อนอะไรพวกนี้
ใช่ครับ
อันนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะครับผม trick นี้ที่ concern ที่สุดที่จะแนะนำที่สุดก็คือว่าหากยังไม่คล่องหากยังไม่คุ้นชินนะครับผมอย่าเพิ่งเสี่ยงใช้กับธนูจริงๆนะครับ
กับคันธนู อืม
ขึ้นไปฝึกใช้ยางถือท่ออันนึงอ่าฝึกดึงยางเปล่าๆอะไรพวกนี้ก่อนก็ได้
ใช่
ครับผม
ครับ ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะช่วยใครได้หรืออะไรอย่างนี้
ใช่แล้ว ก็มันก็จะเป็นอีก trick หนึ่งที่น่าจะคือเรียกได้ว่าผมผมเชื่อแน่นอนว่าถ้าได้ทำนะ มันจะทำให้คุณยิงดีขึ้น
ครับ
ชัวร์ๆผมกล้าการันตีเลยนะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าฝึกยังไงนะครับ
ครับ
ขั้นตอนยังไงอะไรพวกนี้นะครับเราก็ระวังเรื่องของความปลอดภัยด้วย
อืม นั่นคือสำคัญที่สุดครับ
นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมครูต้นวรพจน์ดวงเจริญนะครับ และน้อง
ตินตินครับ จาก Wolves Gang Channel
นะครับผมนะก็วันนี้ก็โอเคแหละนะ
อืม
ก็อ่า
It's time to say goodbye.
yeah โอเคบ๊ายบายครับผม
Bye bye. อ่า
ง่วง
ง่วงเลย
ง่วงแล้ว
เสียงเบาเลย
<laughs>